สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก๊อฟก็พาเพื่อนๆออกมาทำ Pick a Card นะคะ นอกสถานที่นะ พอดีก๊อฟออกมาพักผ่อนนะคะ ปกติก็จะออกมาทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้ก็พกไพ่มาด้วยนะ ก็พอดีเจอร้านนั่งที่แบบนั่งชิลมากๆ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ อยู่แถวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนี้เองนะคะ ใกล้ๆบ้านกอล์ฟนะ ก็เป็นร้านที่แบบธรรมชาติมากๆ มีแต่ต้นไม้นะคะ แล้วก็เงียบสงบ มีมุมส่วนตัวมากๆเลยนะคะ ก็เลยถือโอกาสทำ Pick a Card ให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะคะ วันนี้นะคะก๊อฟจะมาเล่นในหัวข้อ topic แบบสั้นๆนะคะ ว่าเขาคนนั้นที่คุณนึกถึงนะคะ ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณอยู่นะคะก๊อฟมีทั้งหมด3กองให้เลือกนะ ดูกันเลยนะคะ เสียงก๊อฟอาจจะเบานิดนึงนะ ก๊อฟไม่กล้าพูดดังมากเกรงใจเขานะคะ ดูกันนะคะ อันนี้คือกองแรกนะคะ กองที่2 กองที่3นะคะ ถ้าเลือกกันได้แล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันคนที่เลือก สำหรับนี้นะ นี่นะคะ ชัดไหมเอ่ย นี่นะคะ เดี๋ยวก๊อฟจะใช้ไพ่แค่ โต๊ะมันโยกเยกนิดนึงนะ ก๊อฟจะใช้ไพ่แค่5ใบนะคะ 5ใบเท่านั้น ก๊อฟจะสับมาให้เลยนะคะ ใบที่1นี่นะคะ ใบที่1นะ ก๊อฟวางก่อนนะ 2 3 4 และ 5 นะคะ ก็จะเอาแค่ความรู้สึกของเขาคนนั้นล้วนๆเลยนะ ที่มีต่อคุณตอนนี้นะคะ นี่นะ ก๊อฟสับออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ ไพ่ที่ออกมาก็จะมีไพ่ Nine of Swords นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ หน้าไพ่จะมี Nine of Swords นะคะ 8 ถ้วยนะ แล้วก็เป็น King of Wands นะคะ King of Swords และ Page of Cups นะคะ สิ่งที่คนคนนี้นะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือว่าตอนนี้ในวันที่เขาไม่มีคุณในวันที่คุณเดินหันหลังออกไปจากชีวิตเขานะคะ เขารู้สึกว่าเขาอะคิดถึงคุณมากๆ แล้วเขาก็รู้สึกแย่กับการที่เขาอะตัดสินใจนะคะ ที่ปล่อยให้คุณเดินออกไปจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ที่ผ่านมาเขาไม่ได้อยากจะทำอย่างนั้น แต่เพียงเพราะว่าเขาไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เขาต้องการนะคะ คืออะไรกันแน่ แต่ตอนนี้เขารู้ตัวเองแล้วนะคะว่าคุณน่ะคือคนที่เขารัก และคุณคือคนที่เขาต้องการนะคะ เป็นไพ่Page of Cups เห็นไหมคะ เป็นใบสุดท้ายใบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ที่เข้ามา เขาอยากจะให้คุณน่ะกลับมาเป็นคนที่ เขายังคงรัก แล้วก็อยากให้คุณเข้ามาในชีวิตเขากลับมาในชีวิตเขาเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งคนคนนี้ตอนนี้นะคะ เขามี passion กับคุณมากๆ เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ จากพลังงานหน้าไพ่ เป็นคิงถือไม้เท้าเห็นไหมคะ เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำลงไปอ่ะ เขาตัดสินใจผิด แต่เพียงแค่ณตอนนี้เขายังหาทางเขายังคิดไม่ออกว่า เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ยังไง เขาจะกลับมาขอโอกาสกับคุณยังไงนะคะ ทั้งๆที่ใจเขาอะ คือยังรักคุณมากๆนะคะ เขาอยากจะมาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ คนคนนี้นะ เขายังรู้สึกดี แล้วก็ยังเป็นห่วงคุณมากๆ ยังคิดถึงคุณ ยังมี passion ต่อคุณมากๆนะคะ อันนี้ก็คือกองที่1นะคะ เป็นความรู้สึกของเขาตอนนี้เวลานี้ที่คุณเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็กองนี้นะคะ อาจจะมีธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ก็จะไม่ได้มีไพ่ออราเคิลนะคะ เอาสั้นๆเนาะ เรามาให้ดูบรรยากาศกันนะคะ โอเค นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูผู้ที่เลือกกองที่2นะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปมาดูกองนี้ นี่นะคะ กองที่2นะคะ นี่กองที่2นะ มันจะเสียงเบานิดนึงนะคะ เดี๋ยวก๊อฟจะสับไพ่ให้5ใบนะคะ จะเป็นแบบเหมือนกับ short message นะคะ ก๊อฟจะใช้ไพ่แค่5ใบเท่านั้นเนาะ ก๊อฟเกรงใจข้างๆโต๊ะ แล้วก๊อฟก็ไม่กล้าอ่านนานนะคะ เดี๋ยวก๊อฟสับให้เลยแล้วกันเนาะ ใบที่1นะคะ ใบที่2 ใบที่3 ใบที่4นะคะ และใบที่5ค่ะ ก็จะเปิดแค่5ใบเท่านั้นนะคะ ความรู้สึกนะ เป็น short message จากเขานะคะ นี่นะ ก็สับไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ใบแรกเป็น Six of Pentacles นะคะ ใบที่2 Chariot ค่ะ แล้วก็ใบที่3 5ไม้เท้า ใบที่4 Nine of Pentacles นะคะ 9เหรียญ และ ใบสุดท้าย Justice ค่ะ สิ่งที่คนคนนี้เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ก็คือว่า ที่ผ่านมา ถ้าในกรณีที่คนคนนี้เขาเคยแบบทะเลาะเบาะแว้งกับคุณ เหมือนกับแบบว่าชอบแบบงัดข้อกับคุณ หรือชอบแบบมีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันกับคุณนะคะ เขาเคยทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันไม่เท่าเทียมกันนะคะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าตอนนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย แป๊บนึงนะ คนคนนี้เขารู้สึกว่า สิ่งที่เขาทำกับคุณลงไปอะค่ะนะคะ เขารู้สึกแย่กับการกระทำของเขาที่เขาเคยแบบ ให้ความรักนะคะให้การเติมเต็มกับคุณน่ะนะคะไม่มากพอแล้วก็เขาอาจจะไปสนใจให้ความสำคัญอย่างอื่นมากกว่าสนใจหรือให้ความสำคัญนะคะในความรักที่คุณมีให้เขา ซึ่งคนคนนี้ตอนนี้นะคะเขารู้สึกว่าในวันที่เขาไม่มีคุณน่ะ เขารู้สึกว่า เขากลับมามองเห็นคุณค่าในตัวคุณอะนะคะทำให้เขารู้สึกอยากจะกลับมาแก้ไขอยากที่จะกลับมาแบบ ขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะคนคนนี้ คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันก็ได้นะคะซึ่งณเวลาเนี้ยเขาคิดได้แล้วว่า สิ่งที่เขาเคยทำลงไปแบบว่า หันไปแบบโฟกัสนะคะในเรื่องอื่นๆมากกว่า คุณนะคะตอนเนี้ยเขาอยากที่จะกลับมาแก้ไข เขาอยากจะกลับมาแบบทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะอยากจะกลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณเห็นไหมคะเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณนะเพราะที่ผ่านมาเขาเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจ แล้วก็อยากจะกลับมาทำให้มันแบบมันยุติธรรมมันเท่าเทียมอะไรที่เคยทำอะไรไม่ถูกต้องนะคะในความสัมพันธ์เนี้ย เขาอยากที่จะกลับมานะคะทำอะไรบางอย่างให้ความชัดเจนให้ความยุติธรรมกับคุณซึ่งเขาเองเขาก็ไม่รู้แล้วค่ะว่าการที่เขากลับมาเนี่ยคุณจะให้อภัยเขาไหมเพราะตอนเนี้ยเหมือนกับว่าเขารู้ว่าคุณน่ะสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะสามารถที่จะยืนหยัดได้ด้วยตัวเองถึงแม้ว่าคุณยังรู้สึกแบบยังรู้สึกเศร้าอยู่ยังมีอาการที่แบบยังคงคิดถึงเขาอยู่บ้าง นะคะคนคนนี้ก็ คิดเสมอนะคะว่าที่ผ่านมา เขาทำผิดต่อคุณนะคะเขาไม่ได้ให้ความเท่าเทียมกับคุณเขาไม่ได้ให้ความรักหรือการเติมเต็มนะคะที่แบบ ได้ให้เท่ากับที่คุณเคยให้เขาอะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคือตอนนี้เหมือนเขากำลังแบบคิดถึงคุณน่ะค่ะนะคะเพิ่งมาเห็นคุณค่าในวันที่แบบ อาจจะ ไม่ได้มีคุณแล้วหรือคุณทั้งคู่อาจจะทะเลาะกันอยู่ประมาณนี้ก็ได้นะคะซึ่งตอนนี้นะเขาอยากที่จะ พยายามนะคะในความสัมพันธ์เนี้ยเห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะคนกองนี้นะคะเขาหรือคุณอาจจะมีคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลนะคะแล้วก็ ลัคนาราศีกรกฎนะคะแล้วก็ธาตุดินกันพฤษภมังกรได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะกองที่2นะก็จะอ่านแบบสั้นๆนะคะเป็น short message นะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ ต่อมามาดูกองที่3ค่ะ เป็นกองนี้นะคะก็จะอ่านแบบข้อความสั้นๆนะคะที่เขารู้สึกกับคุณตอนนี้เวลานี้ที่คุณเข้ามาชมคลิปนี้นะคะก็จะใช้ไพ่แค่5ใบนะเดี๋ยวก็จะสับออกมาให้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ใบแรกนะคะ ใบที่2เสียงเบานิดนึงนะ ใบที่3ใบที่4และใบที่5เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ ตอนนี้ที่คุณเข้ามาดูคลิปนะ ได้ยินเบานิดนึงนะคะ เพราะว่าก็มาอยู่ใน คาเฟ่กาแฟอะไรประมาณนี้นะ มันมีคนอื่นๆด้วยนะคะ ก็ไม่กล้าใช้เสียง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ใบแรกนะคะ เป็นไพ่7ดาบนะ นี่นะคะ ใบต่อมา8ดาบค่ะ นะคะ แล้วก็ใบต่อมา10ไม้เท้า3ถ้วย และ ไนท์ถือเหรียญนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขา รู้สึกกับคุณก็คือ ตอนนี้นะคะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาหาทางออกไม่ได้ คือตัวเขาอะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ สิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ เคยโกหกปิดบังซ่อนเร้น หรือหลอกลวงคุณที่ผ่านมาทำอะไรแบบพูดไม่หมดบอกไม่หมด นะคะ เขารู้สึกเสียใจแล้วเขาก็รู้สึกว่าตอนนี้เขาไม่สามารถจะลืมคุณได้เลย เขาไม่สามารถหาทางออกได้ว่า เขาจะกลับมา ในชีวิตคุณอีกได้ยังไง ในบางคนคุณกับเขาอาจจะมีการแบบทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็ เหมือนกับปิดกั้นใจกันนะคะ คนกองนี้นะ เหมือนมีการบล็อกกัน หรือบางคนอาจจะ separation กันชั่วคราว เพราะว่าคนคนนี้อาจจะทำอะไรแบบไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณก็ได้ ซึ่งคนคนนี้ตอนนี้นะคะ เขา แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ คอยแบบเหมือนดูลาดเลาดูพฤติกรรมของคุณนะคะว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณยังพอที่จะแบบมีวี่แววที่จะให้โอกาสเขาบ้างไหม เพราะว่าเขาอะยังคงแบกความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ในความรู้สึกเขาอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วเขาก็ตอนนี้เขาอยากจะกลับมาแต่เขาไม่รู้จะทำยังไง เขาหาทางออกไม่ได้นะคะ เขาเป็นเห็นไหมคะ8ดาบ แล้วก็เป็น10ไม้เท้านะคะ เขาอยากที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณ อยากที่จะมาเริ่มต้นกับคุณใหม่ อยากจะมามอบความรักความมั่นคงการเติมเต็มให้นะเห็นไหมคะ เป็นไพ่3ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ Knight of Pentacles นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาเพิ่งจะมารู้นะคะ ว่าจริงๆแล้วอะคนที่สร้างความสุขให้เขา คนที่สร้างรอยยิ้มให้เขานะคะ ก็คือคุณ เขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ เขาอยากจะกลับมามีความสุขร่วมกับคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะให้ เขากลับมาในสถานะไหนก็แล้วแต่ หรือแม้แต่สถานะความเป็นเพื่อนนะคะ คนคนนี้ก็ยินดีนะคะ ที่จะกลับมา ในชีวิตคุณ เพราะเขาเพียงแค่ต้องการให้คุณน่ะอยู่ในชีวิตเขานะคะ ไม่ว่าจะสถานะไหนก็แล้วแต่ ซึ่งณเวลาเนี้ยคนคนนี้เขาอยากจะกลับมาขอโทษ อยากจะกลับมาขอโอกาส เป็นไนท์ถือเหรียญเห็นไหมคะ อยากจะแบบมาทำอะไรให้มันกลับไปแบบมีความสุขเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาตอนนี้จะทะเลาะกันจะเลิกกันหรือจะมีการ separation แยกทางกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ฝนตกแล้ว เดี๋ยวก๊อฟแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ